ก็สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นรถ Honda City ตัว Type C ครับ ก็คือมันเป็นรถของที่บ้านอะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่จะทำไว้เพื่อแต่งหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าต้องทำให้มันพร้อมใช้งานก่อน คือตอนนี้นะครับ โอ้ยมืดเปิดไฟกัน คือตอนแรกอะฝั่งเนี้ยมันขาด ยางยางหุ้มเพลาอะมันขาด ก็เลย เออ งั้นเป็นอย่างแรกเลยที่จะทำ คือตั้งใจว่าจะทำรถเองทั้งคัน พอไปไปมา ยกขึ้นแล้วถอดล้อดู ปรากฏว่าโช้คแตก โช้คแตกตัวเนี้ย มันเหมือนมันไม่คืนแล้วอะ ก็เลยซื้อโช้คใหม่มา แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่กลับ แล้วก็อันนี้คือสภาพเพิ่งล้าง สวยงามมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพที่ก่อน ก่อนที่จะมาเป็นแบบเนี้ย ก่อนที่จะล้างอะ เนี่ยคือตอนแรกที่ยางมันขาดอะ จระบีมันก็จะกระจายเต็มเลย เพราะว่าข้างในยางมันมีจระบีอยู่ ก็เลยล้างซะปัญหามันก็มีอีกว่า คืออันนี้ก็เสื่อมสภาพแล้ว คือมันแตก มันรั่วหมดแล้ว แล้วก็ยางหุ้มแม็กไอ้ตัวนี้ก็เสียแล้วนะ แต่จริงๆอ่ะคือแม็กมันใกล้จะไปแล้วล่ะ เนี่ยเห็นมันนี่เนี่ยแม็กมันรั่ว แต่ก็น่าจะราคาสูงอยู่ก็เอาไปก่อน จริงๆโช้คอะไปทั้งสองฝั่งเลย เหมือนเนี่ยน่าจะแตกเยอะหมดแล้ว แต่โชคดีที่ฝั่งนี้มันยังแบบยังโอเคยังอะไร ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนโช้คก่อนอันดับแรก จะเริ่มใส่ก่อนใส่สปริงพวกนี้ก่อน แล้วค่อยว่ากัน โอเค เออ แล้วก็ลืมไปเลยนะ มันต้องมีตัว โอ้ย เนี่ย ยางหุ้ม นี่คันนี้เคยทำคลิปไปแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะ ก็เลยขี้เกียจทำ มันจะเป็นยางตัวนี้ แต่เปิดไฟก่อน นี่เป็นยางตัวนี้มันขาด เราต้องหุ้มกลับมันเลย งั้นเดี๋ยวเราลุย ก็ทำกันดึกๆแบบนี้ อย่างแรกเลย คือ ยายุง ฉีดก่อน กันยุงกัด แล้วก็ เดี๋ยวจะ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะ แล้วเดี๋ยว ทำแบบไป ดูกัน ก็เวลาใส่แกนโช้คอะนะ มันต้อง ใช้ที่กดสปริง อันนี้มันจะเป็นเครื่องมือที่ใช้มือ แต่ถ้าเกิดไปร้านมันจะเป็นเครื่องที่แบบปั๊มเหมือนแม่แรงอะไรเงี้ย กดสปริงแล้วก็ใส่เบ้าโช้คข้างบน ตอนใส่เบ้าโช้คข้างบนอ่ะ ก็ต้อง กะดูให้มันเท่ากับอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้น่าจะใช้การแบบนับเกลียว ที่โผล่ขึ้นมา ก็นับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาใส่เกลียวฝั่งนี้ ให้มัน เท่ากัน ก็น่าจะโอเค นี่ก็คือโช้คที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ มันต้องใส่ตรง ให้ลงตามร่อง ตึ๊ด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 ข้างบนด้วย จะมี เป็นอย่างเงี้ย จุดสปริง ให้ลงเข้าร่องให้หมด ไว้เดี๋ยวรอใส่กัน เย้